สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่ตั๊กนะคะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ ชื่อตั๊กนะคะ เป็น Application Specialist นะคะ จากบริษัท IDS Medical ค่ะ
วันนี้ก็จะมาสาธิตการล้างเครื่องมือ TEE นะคะ หลังจากการใช้งานเสร็จ แล้วก็การดูแลรักษาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเตรียมอุปกรณ์เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะ ชื่อว่า Virkon ซึ่งมี 2 ไซส์นะคะ ไซส์นี้มี 5 กรัม ไซส์นี้ 50 กรัม ก็อันนี้ใช้ผสม 5 ลิตร ซึ่งเปลืองค่ะ ใช้ 5 กรัม 2 ซองผสมกับ Sterile Water 1 ลิตรก็พอนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้เปิดให้น้ำออกค่ะ อันนี้ปิด
โดยที่เราจะแช่ในส่วนที่ 2 นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นในส่วนของ yeast infection นะคะ 1 ลิตรนะคะ หรือว่า 1,000 ml นะคะ ซึ่งก็จะได้ประมาณนี้พอดีนะคะ
หลังจากเราเตรียมน้ำยา disinfectant แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับเช็ดทำความสะอาดผ้าสกปรกหลังจากที่เราใช้กับคนไข้เสร็จนะคะ ก็จะเป็นก๊อซธรรมดาเนี่ยนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็กระมังสำหรับที่จะแช่ล้างน้ำนะคะ เบื้องต้นก่อนที่จะมาแช่ใน disinfectant นะคะ แล้วก็เตรียมอันนี้ไว้เลยก็ได้ค่ะสำหรับตอนจบนะคะ หลังจากแช่เสร็จแล้ว แล้วก็ต้องการเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้า sterile แล้วก็มีก๊อซ sterile สำหรับเช็ดส่วนที่มันเป็นซอกเล็กๆ
ทีนี้วิธีการถือหรือว่าวิธีการนำหัวตรวจออกจากเครื่องอะค่ะ ก็คืออาจจะให้เพื่อนนะคะช่วยใน ถอดในส่วนของ connector นะคะ แล้วก็เราอาจจะมีการแขวนเอาไว้แบบนี้นะคะให้เรา แล้วก็ พอหัวตรวจเนี่ยออกมาจากคนไข้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็คือเป็นปลายทิปของหัวตรวจนะคะ อันนี้คือสายที่เข้าไปในหลอดอาหารคนไข้ และตัวนี้คือเป็นตัวในส่วนของตัว control นะคะ วิธีการก็คือให้เราม้วนสายแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้มือนะคะจับบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่ว่าสามารถ control หัวตรวจด้วย เพื่อไม่ให้ปลายทิปเนี่ยสะบัดสารคัดหลั่งไปโดนสิ่งต่างๆ หรือว่าไปกระทบกับของแข็งนะคะ และทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ ซึ่งมือด้านนี้ค่ะที่ปนเปื้อนของเราเนี่ยก็คือจับเฉพาะตัวที่เป็นสีดำที่เป็นสายแบบนี้ ส่วนอีกมือนึงนะคะ ก็คือจับในส่วนของตัว control นะคะ ซึ่งก็จะไม่ได้ปนเปื้อนซึ่งกันและกัน นะคะ แล้วก็เอาโปร่งไปทำความสะอาดได้แบบนี้ค่ะ ถามว่า ระยะในการจับเนี่ยเหมาะสมที่ประมาณไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าจับแบบนี้ได้ไหมอาจารย์ลองจับดูค่ะ ก็ได้นะคะ แต่ว่าสังเกตว่าตัวนี้อาจจะสะบัดไปโดนสิ่งต่างๆได้ หรือว่าสารคัดหลั่งกระเด็นไป ปนเปื้อนสิ่งต่างๆได้ ก็แนะนำว่าให้วงกว้างนิดนึงค่ะ แล้วก็จับแบบนี้
ไหนที่แพงที่สุดและบอบบางที่สุดคะห้ามกระทบกระแทก
บอบบาง ให้ระมัดระวังในส่วนของคลิปค่ะเพราะว่า
มันคืออะไรคะ
ในส่วนของกล้องในส่วนของตัวกล้องของตัว TEE ตัวนี้นะคะ
ส่วนไหนบ้างที่ห้ามโดนน้ำนะคะ
ส่วนที่ห้ามโดนน้ำก็คือส่วนที่ตัวนี้ค่ะที่เป็นตัว เป็นตัว control ตัวนี้ที่ห้ามโดนน้ำนะคะแล้วก็ตัวนี้ที่เป็นตัว connector ที่เชื่อมกับตัวเครื่องนะคะส่วนที่โดนน้ำได้มีเฉพาะบริเวณสายสีดำตรงนี้นะคะที่เราจะเอาไปล้างทำความสะอาด เราก็เหมือนกับว่า เดี๋ยวเราเช็ดเฉพาะตรงบริเวณสายสีดำนะคะที่มีการปนเปื้อนสารคัดหลั่งออกมา แต่ว่าระมัดระวังน้ำที่จะโดนตรงตัว control ด้วยค่ะ
สำหรับที่วางตัว connector ตรงนี้นะคะซึ่งตกแล้วจะพังอะค่ะมันจะมี2จุดจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะช่องตรงนี้แล้วก็เอาตีนตะขาบแปะไว้หรือจะวางไว้ตรงนี้ก็ดีค่ะคิดว่าตรงนี้ค่อนข้าง secure ปลอดภัย
แล้วก็น้ำยาเวอร์กอนนะคะจะใช้เวลาในการแช่ประมาณ30นาทีนะคะ
หลังจากแช่ครบ30นาทีปุ๊บก็ นำไป ล้างน้ำเปล่านะคะ แช่น้ำนะคะพยายามให้ตัว handle เนี่ยมันห่างจากตัวน้ำนะคะห้ามโดนน้ำแล้วก็ให้ปลายเนี่ยแช่ ไปที่น้ำเพื่อที่จะได้ล้างตัวน้ำยา disinfectant นะคะ แล้วก็ส่วนที่มันแช่ไม่ถึงก็ใช้น้ำ ล้างเอานะคะ สำหรับน้ำนี่ก็จะเป็นตัว sterile water 1 ลิตรค่ะให้พอสามารถแช่ตัวTEE probe ได้ จากนั้นก็มาสะเด็ดน้ำ เพื่อที่จะเช็ดทำความสะอาด วางบนผ้าสะอาดเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็ แยกส่วนออกไปไม่ให้โดนน้ำ ด้านบนนะคะ แล้วก็แกะ ถุงมือก็ควรจะเปลี่ยนเป็น sterile โอเค ถ้าเป็นด้านจับหรือว่าอาจจะมีคราบเลือดโดน ส่วน part ที่เราไม่ได้ล้างหรือแช่ด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะคะ ก็ ใช้ตัว disinfectant ตัวนี้ค่ะ เช็ดเป็นจุดๆไป นะคะหรือข้างนอกสมมติมีเลือดมีอะไรนะคะ ก็อาจจะเช็ด ทำความสะอาดได้ เป็นจุดๆไปด้วยสิ่งนี้
โอเคนะคะ ต่อไปเป็นวิธีการจัดเก็บ นะคะ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้วหลังจากล้างแล้วเนี่ยเราสามารถ จะคงสภาพในให้หัว TE ปลอดเชื้อเนี่ยได้นานแค่ไหนนะคะ อันนี้คำตอบก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำยานั้นๆนะคะว่า มีค่าคงสภาพในการที่ทำให้ปลอดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่วัน นะคะ อันนี้ต้องดูที่น้ำยาว่าที่แต่ละโรงพยาบาลใช้ บางที่ก็อาจจะ 14 วันนะคะ แต่ถ้าเลย 14 วันไม่มีการใช้เคส ก็คือก่อนใช้เคสจะต้องมีการนำมาล้างใหม่อีกรอบก่อนที่จะมีการใช้เคสค่ะนะคะ ก็สามารถโยกมาได้เลยนะคะ กล่องบรรจุก็จะมี ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถสอดสายเข้าไปนะคะ ก็จะเสียบสายเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาล็อกให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อกันฝุ่นนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ปล่อยน้ำที่เราใช้แช่ไปแล้วนะคะทิ้ง ก็หมุน แล้วก็รอจนมันหมดแล้วก็เอาไป เททิ้งนะคะ หลังจากที่เราเทน้ำยาออกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดวาล์วเพื่อที่เราจะใส่ น้ำประปานะคะ1 ลิตรเข้าไปล้างอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็ปล่อยน้ำ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เรียบร้อย